วันนี้เราจะมาทำขนมบัวลอยไข่หวานใส่เผือกกันจ้า ไปดูส่วนผสมกันเลย ส่วนผสมก็จะมีเม็ดบัวลอย แล้วก็จะมีเผือกที่เราหั่นเป็นลูกเต๋าไว้แล้วนะ น้ำกะทิ เราใช้น้ำกะทิกล่องนะ ไข่ไก่ น้ำตาล ใบเตย แล้วก็เกลือนิดหน่อย เดี๋ยวเราจะมาลวกเม็ดบัวลอยกันก่อนนะ พอน้ำเดือดปุ๊บ เราก็จะใส่ใบเตยลงไปเพิ่มความหอมนิดนึง แล้วก็ใส่เม็ดบัวลอยลงไปลวกเลย เม็ดบัวลอยนี่เราก็ซื้อมาจากแมคโครนะ เราไม่ได้ปั้นเองซื้อสำเร็จมาแล้วมาจากแมคโคร ระหว่างลวกเราก็พยายามหมั่นคนคนคนหน่อยนะ เพื่อไม่ให้เม็ดบัวลอยมันติดกันเนาะ นี่ พอเม็ดบัวลอยเริ่มเดือด เราก็คนคนเราก็ดูว่าสุกยัง ไม่งั้นเราก็ลองตักมาชิมมากัดดูก็ได้นะว่ามันสุกหรือยัง แต่ถ้าเกิดมันสุกมันก็จะลอยขึ้นแบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็ตักน็อกน้ำเย็นเลย ตักน็อกน้ำเย็นพักไว้นะ เพื่อไม่ให้เม็ดบัวลอยมันติด เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำกะทิกันเลย เราก็ใส่กะทิกล่องที่เราเตรียมไว้ลงไป เราใส่ 1 กิโลนะ แล้วก็ใส่ใบเตยเพิ่มความหอมลงไป นี่แล้วก็คนคนคน แล้วเราก็จะรอให้น้ำกะทิเดือดสักหน่อยนะ นี่ พอน้ำกะทิเริ่มเดือด เราก็จะใส่เกลือลงไป แล้วก็น้ำตาลทรายขาวนะ แล้วแต่ความชอบเพื่อนๆเลยชอบหวานแค่ไหนเค็มแค่ไหนก็ใส่แล้วก็ชิมเอานะ เราก็จะชอบหวานๆเลย นี่ใส่ไป ขอชิมก่อนว่ารสชาติได้ยังนะ พอหวานแล้วเราถูกใจแล้ว เสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใส่เผือกที่เราหั่นไว้นะ ลงไปต้มให้สุกก่อน ใส่ลงไปเลย ใส่ให้หมดเลย เราจะต้มเผือกให้สุกก่อนนะ เพราะว่าเม็ดบัวลอยนี่เราก็ลวกสุกแล้วเนาะ เราก็จะต้มเผือกกันก่อน นี่ แล้วก็คนคนคน ต้มเผือกไว้ให้สุกนะ นี่พอเผือกเริ่มสุกแล้ว เราก็ดูคนนิดหน่อย ปึ๊บ นี่ พอเผือกเริ่มสุกแล้วต่อไปเราก็จะใส่เม็ดบัวลอยที่เราลวกไว้เนาะ ใส่ลงไปเลย แล้วก็คนคน แล้วก็ปล่อยให้เดือด ระหว่างนี้คือกลิ่นหอมมากเลยตอนนี้ ขอชิมรสชาติอีกนิดนึง โอเค หวานใช้ได้แล้ว พอปล่อยให้เดือดสักพักทีนี้เราก็จะมาตอกไข่ไก่ใส่ลงไปเลย ตอกลงไปเลย วันนี้เราใช้ไข่ไก่ 8 ฟองนะ ใช้เยอะหน่อยเพราะว่าหม้อใหญ่เนาะ แล้วก็ชอบด้วย ตอกลงไปเลย ระหว่างนี้ก็พยายามลดไฟลงนิดหน่อยนะ เพราะว่า กลัวไข่มันจะติดข้างล่างเนาะแล้วมันจะไหม้ก่อนอ่ะพอตอกเสร็จหมดแล้วเราก็ คนนิดๆคนเบาๆนะ ไม่ให้ไข่มันแตก อ่ะแล้วก็ปิดไว้สุกสักแป๊บหนึ่งนะ นี่พอไข่สุกก็จะเป็นแบบนี้เลยน่ากินไหมทุกคนเสร็จแล้วบัวลอยไข่หวานนะใส่เผือกด้วยแล้วก็จะเน้นเผือกจุกๆกันไปเลยนะเพราะเราชอบกินอ่ะ ตักเสิร์ฟเลยจ้าวันนี้บัวลอยไข่หวานใส่เผือกนะ นี่ เสร็จแล้วจ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจมากินด้วยกันไหมจ้า